คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงพาเพลิน V5 นะ เอาเป็นว่ามาเจอกันที่เกม WILD BANDITO นะกับ Lucky Time รอบเช้าวันนี้นะ ได้ย้ำอีกครั้งว่าดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม แต่ถ้าใครจะลองก็ได้นะ <laughs> ไม่สเกียงนะ Lucky Time รอบเช้านี้แจ้งมาโดยผู้พันกอฟนะเผื่อบางคนไม่รู้ว่ามันคืออะไรคือช่วงเวลาที่เพิ่มอัตราการจ่ายอัตราชนะแต่กูบอกเลยนะไม่การันตีเลยนะบางทีมึงก็มาง่ายเหลือเกินบางทีก็ไม่มานะมาไม่เสียเวลาดีกว่าลุงขอเข้าไปเล่นเลยดีกว่ากับทุน 5,000 บาทนะกับเกมนะผีเกมสายปั่นในดวงใจของหลายๆคนนะ ขอขยับหยาบก่อนเลยได้ไหม เป็น130หมุนไปเลย 3,000 บาทขอลองแบบบ้าๆบอๆหน่อยนะเพราะว่าเกมนี้เห็นล่าสุดลุงไปอ่านเจอมานะว่ามีคนบอกว่าช่วงแรกมาดีอยู่นะถ้า Lucky Time นะ อันนี้ไปอ่านเจอมานะก็ไม่ชัวร์โอ้ยแต่มาถึงแม่งลุ้นเข้าฟรีว่ะ น่าจะขายของโอเคไปต่อนิดนึง ไอ้สีเหลืองโอ้โหเกือบตกนู่นค้างอยู่ข้างบนหน่อยนึง มา 3,000 บาทมาดูตอนจบกันว่าจะอยู่เท่าไหร่นะ10 เป็ด130ก็ 3,000 นั่นแหละดูง่ายไปเลย เหลือเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นแหละเดี๋ยว ถ้าบวกกำไรมาก็วิ่งกันให้ไวมีไม่กี่อย่าง ไอ้ขายของเก่งเว้ยรอบสองละ นั่นไงขายของขายของ ไม่อยากขายของอะอยากได้เลยอะ เจมาขยับต่อไอ้ยาไม่ติด ปั๊บขยับมาไว้สองขยับต่อไม่มีไว้ไม่มี10แม่ หายไปแล้ว 1,300 ตอนนี้ไม่มีรางวัลก้อนตรงก้อนโตอะไรตกมาให้เห็นเลย มีแต่รับประทานกูอย่างเดียว10หมุนสุดท้ายจะมีอะไรช่วยได้มั่ง โอ้โหตอนนี้แม่งแดกยับยับ แดกกูยับยับ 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 แม่นะไอตัวเขย่าไม่ติดมาหน่อยวะ เอ้ย5หมุนสุดท้ายมึงกะจะไม่ให้อะไรกูจริงเหรอวะ 3 รอบอย่าให้มีครั้งที่3ติดแล้วติดแล้วเอาเว้ย แม่งกว่าจะติดเล่นกูหัวใจเกือบวายมาลองดูกันว่าช่วงต้นแบบนี้จะมีอะไรการจงการจ่ายไหมนะโอ้โหกว่าจะติดแม่ง20กว่าหมุน หมุนแรกคำนวณไม่ติด2มาไหมโอ้โห2หมุนหายไป3หมุนหายไป มึงเล่นอะไรกันอยู่ตอนนี้เยี่ยไม่มีคำนวณเลย เพิ่งจะคูณ2เองเหรอวะเอ้ยเอาจริงขยับหน่อยดิ ขยับก่อน300อีกทีคิวมาไหมไม่ติดคูณ4อยู่อีก คูณ4อยู่อีกกลับไปสัก 5,000 ก่อนไป ปึ๊บแม่ขยับนะผีมาดอกนี้สวยแถว2สวย 1,000 บาทขยับต่อไว้แถว3กีตาร์มาต่อไว้แถว2ไปกันต่อไว้แถว3คิวไปต่อคูณ10มา ยาวๆไปลูกจบเกมมันไปเลยนี่จริงๆกำไรสัก 5,000 ก็วิ่งแล้วลุงอ่ะดูดิว่าจะได้กำไรสัก 5,000 เปล่า จะได้ไปเล่นเกมองเกมอื่นกันต่อตอนนี้บวกมาแล้ว 2,200 ยังเหลืออีก4หมุนยังมีลุ้นยังมีลุ้นไปกันยาวๆไปกันยาวๆเลย ปั๊บไม่ติด2หมุนสุดท้ายไอ้ยะ1หมุน แม่กักเฉยมึงมากักกันตอนท้าย แม่ยังดียังดีบวกกลับมา 2,200 นะยังไม่เลิกไปกันต่อ ต่อไปขอเล่นเบ็ด50สัก50หมุนนะ 2,500 บาทอันนี้บวกกำไรมาดีว่ามันหนักอยู่ไม้หนึ่งนะไม่นั้นแม่งด่ายับยับจริงนะถ้ามันไม่จ่ายอ่ะ โอเคไปขอเล่น bet 50เอากำไรเนี่ยมาเล่นต่อเลย bet 50เทอร์โบไปด้วยไป50หมุนยาวไป ปั๊บ scatter เห็นบ่อยแม่งครั้งที่3กว่าจะติดเมื่อกี้เล่นเอาใจเสียเหมือนกันนะคิดว่าจะไม่มาแล้ว ผางเข้าไป10มาไม่ติดโอ้โหเป็นตับเลย10เอ้ยนะผีวาย2แม่ไม่ขยับต่อวะ107 บาท ขยับลงมา กินทีละนิดกินทีละหน่อยจ่ายดีอยู่นะวาย3เจไป ขยับต่อดีโอ้โหนิ่งไวเหลือเกิน10มาวายแถว2ขยับมาไม่มีวายก็จบ วาย2แม่ไม่ติด วาย2ขยับมาโอ้โหอย่างเยอะเยี่ยแต่ไม่มีวายสักตัวหนึ่ง โอ้โหได้ยินแต่เสียงแดกเยี่ยเสียงคำนวณไม่ดังเลย ปั๊บโอ้โหน้าผีอย่างเยอะนะผีอ่ะมาทำอะไรเยอะๆข้างหลังอ่ะ มาแต่ไม่มีคำนวณมาเปล่าประโยชน์จริงเว้ย เจมานะผีมา10 มา Y2 ใครอยากไป Y3 ใครอยากไป Y2 ใครอยากไป Y3 แม่คิวไม่มาวะถ้าคิวมานี่บันเทิงนะนั่น เฉียวไปเฉียวมาอยู่นั่นแหละ สักหน่อยดิ10 หมุนสุดท้ายขอคำนวณมาหน่อยเว้ย ปาบเข้าไป ปาบเข้าไป Y2 10 ไปต่อไม่มี Y ไม่มี Y งานยากอีก ไม่มี Y ยากหน่อยเว้ย ขยับมา scatter 1ตัว กลับไปจุดเริ่มต้นกำไรบวกมา 1,600 ยังเหลืออยู่ 1,600 1,600 1,600 แบบนี้ขอสูตรเดิม bet 100อีก30ขยับมาแล้วก็กลับไปที่เดิมกันอีกรอบนี้เปลี่ยนจาก 5,000 เป็น 6,600 เอาลุ้นกันต่อกับ bet 100หวังว่าจะมาอีกนะขออีกสักรอบขออีกสักรอบรอบนี้เพิ่มทุนมาหน่อยหนึ่งจาก 5,000 เป็น 6,600 ยังเงียบอยู่2 scatter ไปอยู่ข้างท้ายเฉย โอ้โหไม่มีคำนวณเลยว่ะโอ้โห12หมุนแม่งคำนวณเงียบสัตว์10มาแล้ว2กับ3ยาวไปลูก820โอ้โหเป็นตัวอักษรอีกแม่นะ วายแถว2แถว3มาทั้งอุ้ย scatter เข้ากูไม่ทันดูทีอ่ะอีก12หมุนมาอีกเว้ยไม่ทันดูทีว่า scatter เข้านะกำลังนั่งเสียดายการคำนวณอยู่นะ บทติดเฉยมาลุ้นกำไรกันข้างนอกนี่แหละ ปั๊บแม่ไม่ติดคำนวณเลย โอ้โห3หมุนเงียบอีกแล้ว ดูมันกว่าจะติดมาแล้วก็นิ่งไปอีก 1,100เอามาอีกได้ไหมยังไม่พอ ยังไม่พอ5หมุนมึงนิ่งเกินว่ะ Y3 โอ้โหนิ่ง นิ่งสัตว์ดูมันนิ่งดิ มาแล้ว Y3 โอ้โหนิ่งดูมันดิอะไรวะ แทบจะไม่จ่ายเลย100ดอกนี้100ดอกนี้แทบจะไม่จ่ายยังนิ่งอีกโอ้โห Y3 กับ4โอ้โห2หมุนสุดท้ายนี่มาหน่อยเหอะ มา Y3 คิวไปต่อโอ้โหไหลไม่สวยเลยอ่ะ สุดท้าย10มาเอ้ยเต็มกระดานหน่อยนึง มาหน่อยนึงอย่านิ่งก่อนแม่ มาอุ้ย 4,000 อยู่โอ้โหบวกมาบวกมากูเพิ่งเห็นอีกโอ้โหไม้ตะกี้แม่งมาเต็มจอคิดว่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ว่ะเหี้ยมาเหมือนกันเว้ย 2,300 เป็นอะไรวะกูด่าก่อนทุกทีเลยแล้วดูมันจ่ายกลับมาหลังจากด่านะบันเทิงตลอดเลยอ่ะ2,900ยังดียังดีเว้ยแต่ก็น้อยกว่าครั้งแรกเหรอวะไอเอาให้จบดูว่ามันจะถึงหมื่นได้ไหมนะ16หมุน17หมุนยังไงก็บวกกำไรอ่ะ วายแถว3เอ้ยเขย่ามาอีกนั้นเจลงหน่อยไหมไม่ลง อัดจมูกจังเลย13หมุนเอ้ยลุ้นอีกรอบหนึ่งอย่าให้มีครั้งที่3ไม่ติดมาทีวายแถว3 K ไปต่อวายแถว2แม่ตัว A ไม่ลงมาหน่อยวะ กำลังจะดีแล้วเชียวถ้ามาต่ออีกสักนิดหนึ่งนะ ขยับมา แม่ไม่ต่อไม่ต่อ10หมุนสุดท้าย ไหลมา ไอ้ยา6หมุนเงียบแล้วเงียบแล้วกำไรแค่ 3,000 ก็โอเคอยู่โอ้แต่อยากได้เยอะกว่านี้แต่มึงเชื่อกูว่ามันจะไม่จ่ายแล้วนะ สุดท้าย โอเคบวกมา 3,000 ก็ถือว่าไม่ขี้ริ้วขี้เลนะกับลัคกี้รอบนี้กับทุน 5,000 บาทพาเข้ามาเทียบ bet ร้อยทำงานดีใช่ไหมกูก็ไม่คิดว่า bet ร้อยมันจะมาสักขนาดนี้นะ62 บาทปั่นออกซะปั่นออกซะเอาออกกลมๆเผื่อการเสี่ยง bet 30อีก2ครั้งจะมีอะไรมั่ง แวบมาไหมไม่ติดอีกครั้งหนึ่ง เอาดิขยับลงมา แหม่นะ ทีหนึ่ง แม่ก็เอาเป็นว่าจบกำไร 3,000 บาทกับทุน 5,000 บาทถามว่าทำไมไม่ไปต่อนะลุงมองว่าเหี้ยถ้าไปเสี่ยงอีกน่าจะไม่ได้แล้วว่า bet ร้อยเข้า2ครั้งแล้วนะแล้วก็เริ่มจะไม่ค่อยจ่ายด้วยดีว่ามาไม้หนึ่งหนักไม้หนึ่งหนักตลอดเลยนะก็ถือว่ายังโชคดีก็ต้องขอบคุณลัคกี้ไทม์รอบนี้แล้วกันนะที่แบ่งปันมาให้ถือว่าเลือกถูกแต่ยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยเดี๋ยวขออีกสักรอบแล้วกันนะหาเกมก่อนนะเดี๋ยวลองเล่นดูนะเอาเป็นว่าใครอยากจะมีกลุ่มแบบนี้คอมเมนต์แรกนะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเจอกันเกมต่อไปไปละบ๊ายบาย